เรื่องเล่า อาถรรพ์ เล่นผีถ้วยแก้วกันบ่อย ท้าทายสนุกสนานตามประสาวัยรุ่นทั่วไปในขณะนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งพวกเราได้เล่นผีถ้วยแก้วกับเพื่อนอีก4 คน ตอนนั้นเวลาประมาณ1 ทุ่มตรง ขณะที่เล่น เราได้เอ่ยปากเชิญวิญญาณบริเวณนั้น และได้ทราบภายหลังว่าเป็นวิญญาณของผีตายโหงที่อยู่ในละแวกนั้นนั่นเองโดยระหว่างนั้นกำลังเล่นก็ได้เกิดเหตุประหลาดขึ้น มีลมแรงมากพัดหน้าต่างไปมา ด้วยความกลัวของพวกเรา จึงได้ลุกขึ้นไปปิดหน้าต่างปิดประตูลงก่อน และเปิดไฟทุกดวงที่มีอยู่ในบ้าน แล้วมานั่งรวมตัวกันที่กลางบ้าน เสียงลม ยังแรงมาก แต่ไม่มีฝนเสียงลมกระแทกประตูดัง เหมือนมีคน จะดึงประตูให้เปิด และยังคงดังอยู่แบบนั้นประมาณ2 ครั้ง เพื่อนผมจึงได้ตะโกนไปว่า นั่นใคร แต่เสียงเงียบไม่มีการตอบรับ พวกเรา ก็ไม่มีใครกล้าที่จะลุกขึ้นไปดู เสียงลม จึงคงดึงประตูอย่างต่อเนื่อง บางครั้ง เสียงเหมือนคนเคาะประตู ตอนนี้ทุกคนคิดว่า คงมีใครสักคนมาแกล้งพวกเราแน่ๆ หรือว่า จะมีเพื่อนมาแกล้งจริงๆจึงใจดีสู้เสือได้ลุกขึ้นไปเปิดประตู แต่ ไม่เจอใครสักคน และลม ก็ยังคงพัดเข้ามาอย่างแรง ลมปะทะเข้ากับเพื่อนคนหนึ่งอย่างจัง เพื่อนคนนั้น มีอาการตัวเก่งตาเบิกโพลง ปลายเท้าเก่ง ตัวยืดตรงทำท่าจะล้ม พวกเราจึงได้ประคองให้ไปนอน ผมจึงรีบปิดประตูลงก่อน ทุกคน อยู่ในอาการขวัญผวาในตอนนั้น เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะ ต่างช่วยกันเอาผ้ามาชุบน้ำเช็ดตัว จนอาการเกร็งดีขึ้น แต่มือยังสั่นอยู่ เฮ้ยดีขึ้นหรือยัง กูกลัวนะมึงอย่าเล่นแบบนี้ อยู่ๆเพื่อนก็พูดออกมาว่า ก็มึง เรียกกูมา กูตายอยู่ที่นี่ ความรู้สึกตอนนั้นคนที่พูดมาไม่น่าใช่เพื่อน ผมถามใครตายแล้วนี่ใคร กูสัก ถูกรถชนตาย เสียงคางอยู่ในลำคอ น่ากลัวมาก เพื่อนอีกคนพูดว่า แล้วทำไมไม่ไปเกิดล่ะ เพื่อนคนที่ผีเข้าก็พูดว่า เกิดไม่ได้ กูต้องรอ ผมก็เลยถามไปว่า แล้วรออะไร ให้พวกเราช่วยไหม เพื่อนคนที่ผีเข้าก็พูดว่า กูรอ รอคนตาย เสียงข่าง บวกกับเสียง บรรยากาศภายนอกบ้าน บรรยากาศตอนนั้นมันช่างน่ากลัวและโคตรหลอนจริงๆเพื่อนคนที่ผีเข้าก็บอกว่า พวกมันเยอะ มันรอไปก่อน แล้วเพื่อนก็เริ่มหายใจยาวขึ้นเพื่อนอีกคน ใครอ่ะใครหรือว่าผีแถวนั้นเหรอ เพื่อนคนที่ผีเข้าก็บอกว่า อย่าเรียกอีก คนที่มาอาจจะไม่ใช่กู เสียงสูดหายใจแรงของเพื่อน คนที่ถูกผีเข้า หายใจแรงมาก แล้วก็นิ่งไป มือที่เก่งก็แบออก เพื่อนก็ค่อยๆลืมตามาแบบงงๆแล้วก็ถามทุกคนว่ามาล้อมเขาอยู่ทำไมหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเราก็ค่อยๆเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้เพื่อนคนนั้นฟัง เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่น ถ้าหากใคร ไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้ว่ามีจริงหรือไม่ คงต้องใช้คำว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ฟังแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆในตอนต่อไปจาก เล่าเรื่องอาถรรพ์